สวัสดีครับนักศึกษาครับ เราเข้ามาถึงเรื่องที่ 5 กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่ 5 เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะถือว่ายากนะครับสำหรับนักศึกษาทุกคนนะครับเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องใช้ความเข้าใจเป็นอย่างมากนะครับ เรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าการหารากที่ 2 และรากที่3นะครับ การหารากเนี่ยนะครับแค่ชื่อก็ฟังดูแล้วน่ากลัวแล้วนะครับคำว่ารากเนี่ยนะครับมันมีในหลายความหมายนะครับแต่โดยความหมายทั่วไปที่นะครับนิยมใช้ในทางคณิตศาสตร์ก็คือคำว่าคำตอบของสมการนะครับรากเนี่ยคือคำตอบของมันนั่นเองนะครับแต่คำว่ารากนะครับในบทนี้คำว่ารากที่ 2 หรือรากที่3นะครับมันจะมีนิยามซึ่งแตกต่างจากเรื่องอื่นนิดนึงนะครับ ก่อนจะขึ้นเรื่องรากนะครับ ครูขอ ย้อนกลับให้นักศึกษาไปทวนเรื่องการคูณอะไรนิดนึงก่อนนะครับ ตัวคูณที่ครูจะให้นักศึกษาลองคูณดูมีจำนวนเหล่านี้ครับนักศึกษาครับลองดูครับ นักศึกษาครับ1คูณ1ได้1 2คูณ2ก็จะได้4 3คูณกับ3ก็จะได้9 4คูณกับ4ก็จะได้เท่าไหร่ครับ16 5คูณกับ5ได้25 6คูณกับ6ได้36 7คูณกับ7ได้49 8คูณกับ8ได้64 9คูณกับ9ได้81 10คูณกับ10ง่ายๆ100 11คูณกับ11ได้ 11 12คูณ12ได้เท่าไหร่ครับ144 13คูณ13บางคนอาจจะยังไม่ได้นะครับได้169 14คูณ14เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ196และตัวสุดท้ายที่อยากให้ท่องให้ได้ให้นักศึกษาคูณให้เป็นคือ15คูณ15ได้เป็น225คุณนักศึกษาท่องทำไมเนี่ยนะครับ1คูณ1 2คูณ2นักศึกษาท่องได้ตั้งคูณกันได้อยู่แล้วนะครับแต่นักศึกษาเห็นความสังเกตไหมว่านะครับจำนวนที่ครูให้นักศึกษาคูณเหล่านี้ทุกตัวเป็นเลขตัวเดียวกันนำมาคูณกันถูกไหมครับ เลขตัวเดียวกันนำมาคูณกัน3คูณ3ได้9นะครับเลขจำนวนนี้9คูณ9ได้81นะครับในการเรียนคณิตศาสตร์นะครับนักศึกษาเรียนมานะครับทุกอย่างที่มีการกระทำระหว่างกันนะครับมันจะมีชื่อเรียกถูกไหมครับการเอานำมารวมเข้าด้วยกันคือการบวกหักออกคือการลบนะครับนำมาเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันคือคูณและนำมาหักออกครั้งละเท่าๆกันก็คือการหารนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้รูปแบบมันเด่นใช่ไหมเลขเหมือนกันเป๊ะเลย2ตัวเอามาคูณกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าครูบอกว่า ถ้าครูอยากหาง่ายๆนะ ครูอยากหาว่า36เกิดจากใคร2ตัวที่เหมือนกันมาคูณกันจะเท่ากับเท่าไหร่ นักศึกษามีตารางนี้นักศึกษาหาง่ายมากเลยถูกไหมครับ อ๋อ2ตัวที่คูณกันได้36ก็คือ6คูณ6ถูกไหมครับ2ตัวที่เหมือนกันนำมาคูณกันแล้วได้144คือเท่าไหร่ อ๋ออยู่นี่ไง12คูณ12ได้144แต่นักเรียนก็อย่าลืมว่านะครับในเลขจำนวนเหล่านี้คำว่าเหมือนกันอาจจะเหมือนกันแบบที่เป็นเครื่องหมายลบก็ได้ อย่างเมื่อครู่นี้36ถูกไหมครับถ้าครูเอาลบ6คูณกับลบ6ครูก็ได้เท่าไหร่ด้วย ก็ได้36ด้วย จริงไหม อย่าง144ถ้าครูเอาลบ12คูณกับลบ12ครูก็ได้เท่าไหร่เหมือนกัน ได้144เหมือนกันถูกไหมครับเพราะลบคูณลบได้เป็นเครื่องหมายบวก นะครับ ทีนี้ครูจะย้อนกลับไปว่าแล้วคำว่ารากมันคืออะไรล่ะ เพราะฉะนั้นคำว่ารากที่2ก็นิยามมาจากเรื่องเหล่านี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำว่านะครับรากที่2รากที่2นะครับของจำนวนใดๆก็ตามนะครับก็คือจำนวน2จำนวนที่คูณกันและได้เท่ากับตัวที่กำหนดให้ จำนวนใครก็ตามที่มันเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ คูณกันและจะเท่ากับตัวที่กำหนดให้นะครับเลขที่กำหนดให้ เพราะฉะนั้นนะครับ รากที่2นะครับอาจจะมีทั้งค่าบวกและค่า ลบก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นง่ายๆนะครับผู้หารากที่2ของ เท่าไหร่ครับของ100รากที่2ของ100จะเท่ากับเท่าไหร่บ้างนะครับ ลองถามดูเองสิครับว่าใคร2ตัวคูณกันแล้วได้100พอดีต้องเหมือนกันเป๊ะนะครับเครื่องหมายก็ต้องเหมือนกันด้วย10คูณ10ถูกไหมครับส่วนมากนักศึกษาจะคิดได้แต่จำนวนบวกครับนักศึกษาจะลืมตัวนี้ไปด้วยเพราะมันก็เกิดจากลบ10คูณด้วยลบ10ด้วย เพราะฉะนั้นค่ารากที่2ของ100จึงจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ค่ารากที่2 100ก็จะเท่ากับ10และเท่ากับลบ10นั่นเองคำตอบจะเป็น2คำตอบ นะครับตัวหนึ่งเป็นเครื่องหมายบวกตัวหนึ่งจะเป็นเครื่องหมาย ลบ นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานำมาเขียนอย่างนี้ตลอดนะครับก็ต้องเขียนคำว่ารากที่2ของรากที่2ของตัวนั้นรากที่2ของตัวนี้นะครับยาวไปนะครับนักคณิตศาสตร์เลยกำหนดเครื่องหมายมาตัวหนึ่งนะครับในการหารากที่2แต่เพื่อเป็นการไม่ให้สับสนเพราะอย่าลืมนะครับนักศึกษาครับค่ารากที่2จะมีค่ารากที่เป็นบวกด้วยและลบด้วยเพราะ2ตัวที่นำมาคูณกันเนี่ยนะครับบวกคูณบวกก็ได้บวกลบคูณลบก็ยังคงได้บวกอยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักคณิตศาสตร์กำหนดมาตัวหนึ่งไม่ให้สับสนครับกำหนดเครื่องหมายมาคือเครื่องหมายที่เรียกว่าเครื่องหมาย root นะครับหรือเราเรียกว่าค่า square root ภาษาไทยเราเรียกว่าค่าของรากที่2การหารากที่2ตรงนี้ไม่ใช่ว่ารากที่2เฉยๆนะครับชื่อสมบูรณ์ของมันคือค่ารากที่2ที่เป็นบวกเท่านั้น เราจะใช้เครื่องหมายนี้ครับ เครื่องหมายนี้ครับตัวไหนก็ตามเมื่อใส่ลงไปภายใต้นี้ครับอย่างเช่น100เมื่อครู่นี้ นะครับจะหาค่ารากที่2ที่เป็นบวกเท่านั้นนะครับจะไม่สนใจจำนวนลบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใส่เครื่องหมายนี้ครับ ถอดรูทหรือถอดรากของ100นะครับถอดออกมาจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ10เท่านั้นนะครับจะไม่ได้ออกมาเป็น10กับลบ10นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาเขียนเป็นคำว่ารากที่2ของ100ถ้านักเรียนเขียนเป็นคำว่ารากที่2อย่างนี้ นะครับ นักศึกษาจะได้คำตอบมาออกมาเป็นเท่าไหร่ครับถ้าค่ารากที่2โดยไม่ได้ใส่ภายใต้เครื่องหมายนะครับ รากที่เป็นบวก นะครับคำตอบจะต้องออกมาเป็นทั้งค่าบวกและค่าลบ เพราะฉะนั้นจะออกมาเป็นทั้งค่าบวกและค่าลบของ เครื่องหมายรากที่เป็นบวกของ100ครับ ถ้าเป็นคำพูดว่ารากที่2นะครับต้องมี2ตัวนะครับ เพราะนิยามของคำว่ารากที่2คือการที่เอาจำนวน2จำนวนที่เหมือนกันมาคูณกันแล้วได้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับเพราะข้อนี้จะกลายเป็น บวก10กับลบ10 2คำตอบ อย่าสับสนนะครับ ถ้าใส่เครื่องหมายแบบนี้ รากที่2ที่เป็นบวกนะครับ หลายคนอ่านกันสั้นๆว่าหารากที่2ธรรมดาไม่ใช่นะครับรากที่2ที่เป็นบวกนะครับสำหรับเครื่องหมายนี้ แต่ถ้าคำว่ารากที่2นะครับเฉยๆนักศึกษาจะได้ทั้งจำนวนบวกและจำนวนลบ นะครับ ถ้าครูถามว่า รากที่2ของ121จะเท่ากับเท่าไหร่ นักศึกษาก็ต้องท่องว่าอะไรครับ ว่าใครคูณกันแล้วได้121พอดีนะ อ๋อมันคือ นึกนะครับ11คูณ11ถูกไหมครับไม่ก็ลบ11คูณด้วยลบ11ถูกไหมครับนักศึกษาต้องจำให้ได้ก่อนถึงจะตอบออกมาได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับไม่11ก็ลบ11จริงไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คำถามที่โจทย์ถามมาว่า ให้หาเครื่องหมายนี้ครับของ25เครื่องหมายนี้รากที่2ที่เป็น บวก นะครับเขาพูดกันสั้นๆว่าหารากที่2ธรรมดาแต่เราต้องเข้าใจเต็มๆนะ รากที่2ที่เป็นบวกของ25ใครที่เหมือนกันคูณกันแล้วได้25เราสนใจเฉพาะจำนวนบวกเท่านั้นก็คือ5คูณ5ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ออกมาเป็น5เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับพอหารากที่2ได้นะครับ แหมนะครับคูณกันแค่2ตัวไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะครับ ลองคูณกันสัก3ตัวบ้าง เพราะการคูณกันนะครับตัวที่เหมือนกันมาคูณกัน3ตัวเท่ากับเลขที่กำหนดให้นะครับเวลาทำย้อนกลับไปเขาจึงบอกว่าเป็นการหารากที่เท่าไหร่นั่นเอง รากที่3ถูกไหมครับ2ตัวไม่พอเราหาไปถึง3ตัวด้วยเพราะฉะนั้นในการหาค่ารากที่3ครูก็จะมีตัวเลขให้เราจำนะครับในผลคูณของมันนะครับง่ายๆทั้งหมดนะครับแค่6ตัว ต้องจำให้ได้อย่างน้อย6ตัวนะครับ6ตัวนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็เรียงตามลำดับเลย1คูณ1คูณ1เท่าไหร่ครับ1นะ2คูณ2คูณ2เท่าไหร่ครับ8นะครับ3คูณ3คูณ3เท่ากับเท่าไหร่ครับ27 4คูณ4คูณ4เท่าไหร่ครับ64 5คูณ5คูณ5เท่าไหร่ครับ125เลขตัวนี้ให้จำครับจำถึงเลขตัวที่6ครับ6คูณ6คูณ6ได้เท่ากับ 216 จำนะอ่านและท่องจำนะครับ แต่การลักษณะหารากที่3นะครับ จะต่างจากการหารากที่2นิดนึงนักศึกษาลองดูนะเมื่อครู่นี้ครูเอาจำนวนบวกคูณกันถูกไหมครับจำนวนลบคูณกันเนี่ยมันได้คำตอบเหมือนกันใช่ไหม แต่ถ้าพอมี3ตัว นักศึกษาลองเอาลบ1คูณลบ1คูณกับอีกลบ1ได้เท่าไหร่ครับนักศึกษาครับ ลบคูณลบเป็นบวกแต่บวกมาคูณกับลบก็จะติดลบ จริงไหมครับ เหมือนกันนักศึกษาเอาลบ2คูณด้วยลบ2แล้วคูณด้วยลบ2นักศึกษาได้เท่าไหร่ครับ ลบ2คูณลบ2ได้เป็น4ลบคูณลบได้บวกถูกไหมครับ4คูณกับลบ2ได้เป็นลบ8เห็นไหมครับเพราะมันมีเครื่องหมายลบอยู่3ตัวลบคูณลบเป็นบวกไปแล้วลบอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับค่ารากที่3มันจองเฉพาะค่าที่เป็นบวกอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมมันมีค่าที่เป็นลบออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการหาค่ารากที่3จึงไม่แบ่งแยกค่าบวกหรือค่าลบ นะครับ ถ้าค่าที่เป็นบวกอยู่แล้วถอดรากที่3ออกมาก็จะได้เป็นเครื่องหมาย บวก ถ้าค่ารากที่3ค่าของตัวมันติดลบอยู่แล้ว ถูกไหมครับมันก็ต้องหา3ตัวที่คูณกันต้องเป็นเครื่องหมายอะไรเท่านั้น เป็นลบเท่านั้นจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่ารากที่3ไม่ว่านักศึกษาจะเขียนคำว่า ราก ที่3ของ 125 หรือนักศึกษาจะเขียนคำว่า ราก ที่3สังเกตนะครับถ้ารากที่2เราจะไม่เขียนเครื่องหมายตัวเลขข้างบนนะครับรากที่3ของ125แบบนี้ นักศึกษาจะตอบเท่ากันครับ เพราะ3จำนวนคูณกันแล้วได้บวกนะครับก็มีค่าเดียวคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ เลข5 5 3ตัวคูณกันแล้วได้เป็นเลขที่กำหนดให้พอดีคือ125ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ125ใส่รากที่3ก็จะกลายเป็น5เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเป็น รากที่3ของ -8 ล่ะ รากที่3ของ -8 สังเกตไหมครับว่านะครับภายใต้เครื่องหมายรากที่3ตัวนี้ติดลบได้ด้วยนะครับเพราะ3ตัวคูณกันเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรากที่3ของ-8มันคือใคร3ตัวคูณกันแล้วได้-8นะครับ อ๋อมันก็คือ-2คูณกับ-2คูณกับ-2พอดีถูกไหมครับคูณกันแค่2ตัวไม่ได้นะต้องครบ3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็น-2ไปเลย ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์เลยว่าเครื่องหมายจะเป็นบวกหรือเป็นลบต่างจากรากที่2ถูกไหมครับ เพราะรากที่2นะครับถ้าเป็นคำพูดจะต้องเป็นบวกลบแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายต้องเป็นรากที่เป็นบวกเท่านั้น แต่รากที่3บวกหรือลบดูจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเลยเพราะมันคือ3จำนวนคูณกัน นะครับ ทีนี้นะครับ ในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ได้เจอเลขแค่นี้นะครับตัวเลขที่ครูให้นักศึกษาท่องก็คือตัวเลขที่นักศึกษาจะต้องเจอบ่อยๆเจอในโจทย์นะครับ เวลาถ้าจำเลขได้เนี่ยนะครับเราจะรู้สึกดีใจมากเลยทำปุ๊บได้คำตอบเป๊ะแทนได้คำตอบทันทีนะครับ ทีนี้ในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้มีเลขแค่นี้นะครับตัวเลขมันมีเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนการหารากที่2การหารากที่3ควรจะทำอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นการหารากที่2รากที่3นะครับใช้หลักการเดียวกันคือการใช้การแยกตัวประกอบครับ สมมุติ ครูให้ตัวเลขมาตัวหนึ่ง ครูจะให้นักศึกษาหา รากที่2ของ 400อ่ะรากที่2ที่เป็นบวกด้วยของ400นักศึกษายังไม่เคยท่องมาเลยครับว่าอะไรคูณกันแล้วได้400เราใช้หลักการอย่างนี้ครับ ใช้หลักการการแยกตัวประกอบ นักศึกษาเรียนการแยกตัวประกอบมาแล้วนะครับ1,400นักศึกษาแยกตัวประกอบได้อะไรบ้าง แยกไว้ข้างล่างนี้เลย นะครับ แยกตัวประกอบเป็นเท่าไหร่ครับ400ก็เป็น4คูณเท่าไหร่ครับ4คูณด้วย100ไหม จริงไหมครับ4คูณด้วย100 4ก็คืออะไรครับ2คูณ2นะ100ก็คือเท่าไหร่ครับ10คูณ10ถูกไหมครับ จริงไหมครับ หลักการในการหารากที่2นะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องแยกตัวประกอบให้สมบูรณ์คือเป็นจำนวนเฉพาะก็ได้ขอให้แยกแล้วเจอตัวที่เป็นไงกัน ตัวที่เหมือนกันและซ้ำกัน ถูกไหมครับ กฎของรากที่2บอกว่าต้องเจอตัวที่เหมือนกันกี่ตัว2ตัว แล้วค่อย ตอบเป็นตัวนั้นเป็นคำตอบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เจอและ2ตัวที่เหมือนกัน2ตัวนี้ ก็เหมือนกัน นะครับเราใช้หลักการอย่างนี้นะครับถ้าเจอ2ตัวเหมือนกันเมื่อไหร่เราสามารถดึงออกจากค่ารูทได้เลย นะครับเพราะ2ตัวที่เหมือนกันตัวนี้ดึงอะไรออกมาครับ ดึง2ออกมาครับ ดึงใครออกมาครับ12ตัวเหมือนกันดึง10ออกมาครับ ข้างในรูทเหลือใครไหม ไม่เหลือแล้วก็ไม่ต้องเขียนอะไรต่อครับเพราะฉะนั้นคำตอบรากที่2ของ400ที่เป็นบวกก็คือ20นะครับ อ้าว นะครับทีนี้ ลองหาเล่นๆ รากที่2ของนะครับ256เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นักศึกษาลองดูนะครับ216ดูท่าทางจะหายากเนาะ เลขคู่เอาอะไรหารได้แน่ๆ เอา2หารได้นะครับ2คูณเท่าไหร่ครับ128เลขคู่อีกแล้วเอา2หารอีกเป็นเท่าไหร่ครับ2คูณครับ2คูณเท่าไหร่ครับแยกตัวประกอบ128ออกมา คูณด้วย64ถูกไหมครับ เอ๊ะตรงนี้ต้องเอา2หารอีกไหม ไม่ต้องถ้าเรายังจำได้64ตัวนี้เป็น2คูณ2คูณด้วย8คูณด้วย8เพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องแยกไปอีกให้มันยิบย่อยลงไปนะครับ เจอตัวซ้ำยัง ซ้ำกัน2ตัวอ้าวเลข2ซ้ำกัน2ตัวแล้ว8นี่ก็ซ้ำกัน2ตัวอีกเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นดึงออกมาข้างนอกครับเป็น2คูณด้วย8ซึ่งจะเท่ากับ16แม้เลขเหล่านี้ลงตัวหมดเลยแล้วถ้าอยู่ๆครูให้เลขตัวนี้มาล่ะ รากที่2ที่เป็นบวกของ20เท่ากับเท่าไหร่ นักศึกษาลองแยกตัวประกอบนะครับ20 4คูณ5ได้20แล้ว4แยกตัวประกอบเป็น2คูณ2คูณ5แยกต่อไม่ได้แล้ว แต่ปรากฏมีคู่แค่ คู่เดียวเท่านั้นคือเลข2 5หาคู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฝืนดึง5ออกมาครับ5ปล่อยไว้อย่างนั้นนักศึกษาก็ดึง2ออกมาข้างหน้าครับ2ถูกไหมครับครบ2ตัวดึงออกมาได้ถูกไหมครับถ้าหาคู่ไม่ได้ไม่ต้องดึงนะครับตัวที่หาคู่ไม่ได้ก็ยังคงติดอยู่ใต้เครื่องหมายรากหรือเครื่องหมายรูทนะครับ ตรงนี้อ่านว่า2รูท5นะครับก็ติดเป็นลักษณะรูปนี้ค้างไว้เลยไม่ต้องไปหาค่ามันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะหาค่ารูท5มีค่าเท่าไหร่นะครับนักศึกษาต้องกดเอาเครื่องคิดเลขเอานะครับหรือจริงๆมีค่าประมาณ 1.732 ซึ่งโจทย์จะกำหนดให้ไม่ต้องไปกลัวนะครับติดไว้ได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเขาถามว่านะครับตะกี้นะครับครูสอนไปเฉพาะค่ารากที่เป็นบวกเท่านั้น แล้วถ้าโจทย์ถามว่าจงหาค่ารากที่2ล่ะนะครับอย่างเช่นโจทย์ถามว่าจงหาค่า รากที่2ของ นะครับ81เป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำเครื่องหมายแบบเมื่อครู่นี้ นักศึกษาต้องจำได้ว่าถ้าเป็นเครื่องหมายคำพูดคำว่ารากที่2ไม่ใช่ค่ารากที่เป็นบวกจะต้องมีเครื่องหมายเอามาเป็น บวกตัวหนึ่งและลบตัวหนึ่งเสมอ บวกลบรูทของ 81จำให้แม่นนะถ้าเป็นคำพูดว่ารากที่2จะต้องมีทั้งบวกและลบ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายมันคือค่ารากที่เป็นบวกอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็จะหาคำตอบได้เป็น บวกลบบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งของ81ก็คือ9คูณ9ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบออกมาเป็น บวกลบ9เวลาแยกคำตอบสุดท้ายอย่าตอบในรูปนี้ นะครับให้แยกออกมาเป็น2ตัวครับก็คือเป็น9 1ตัว กับลบ9อีก1ตัว นะครับ ไม่ยากนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นรากที่3ล่ะ ถ้าเป็นรากที่3ต้องซ้ำกันได้ครบกี่ตัวนะครับ รากที่3ต้องซ้ำกันได้ครบ3ตัวจริงไหม นะครับเพราะฉะนั้นรากที่3ซ้ำกัน3ตัว หลักการก็แบบเดียวกันเลยรากที่2ซ้ำกัน2ตัวนักศึกษาดึงออกมาข้างนอก เพราะรากที่3ต้องซ้ำกันภายใต้เครื่องหมายรากกี่ตัวครับ3ตัวนักศึกษาถึงค่อยดึงมันออกมาข้างนอกถูกไหมครับ อ้าวครับลองดูครับ ครูลองให้หา รากที่3นะครับ ของ 24 24นักศึกษาหารากที่3ครับ ใช้หลักการเดิมคือการแยกตัวประกอบ รากที่3อย่าลืมเขียนเครื่องหมายนี้ด้วยนะครับเตือนใจเราไว้เสมอว่าเรากำลังจะหารากที่3 24แยกตัวประกอบออกมาครับ2คูณ12เป็น24ใช่ไหมครับ รากที่3ของเท่าไหร่ครับ2คูณด้วย2คูณ6เกือบแล้วนะมี2ตัวยังจับออกมาไม่ได้นะครับ รากที่3ของเท่าไหร่ครับ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3ใช่ไหมครับ เจอแล้วครับรากที่3ครบ3ตัว3ตัวนี้เหมือนกันถูกไหมครับ ผลคูณของเลขเหมือนกัน3ตัวสามารถดึงออกมานอกเครื่องหมายรากได้ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับ2ถูกไหมครับ ส่วนตัวที่อยู่ข้างในดึงออกมาได้ไหม ยังไม่ได้ก็เลยติดค้างไว้เป็นรากที่3ของ3 2คูณด้วยรากที่3ของ3นะครับ อีกสักข้อหนึ่งนะครับ รากที่3ของ ลบ 1,000 เอาล่ะสิ ตัวเลขเป็นลบ 1,000 ครับ จำนวนรากที่3นะครับคูณกัน3ตัวดังนั้นเลขที่อยู่ใต้รากที่3นี้เป็นลบได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น3ตัวลบ 1,000 มันคืออะไรบ้างนะ มันคือลบ10คูณอยู่กับเท่าไหร่ครับ คูณอยู่กับ100ถูกไหมครับ แต่นักศึกษาบอกว่า100เนี่ยนักศึกษาจะแยกเป็น10คูณ10ก็ได้ แต่10คูณ10มันจะไม่เหมือนกับตัวหน้าถูกไหมครับนักศึกษาครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจึงต้องแยกเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นลบ10คูณกับลบ10จริงไหม ใส่เครื่องหมายรากให้ครอบคลุมทั้งหมดด้วยนะครับ เราจะใส่รากให้คลุมทั้งหมดนะครับถึงจะถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครบกี่ตัวแล้วครับ ครบ3ตัวเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสามารถดึงออกมาได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับลบ10เห็นไหมครับการหาค่ารากที่3ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ อีกข้อลองฝึกทำนะครับ รากที่3ของ นะครับรากที่3ของ54ชึบใส่รากที่3ไว้ รากที่3ของ54เป็นเท่าไหร่นะครับ ใส่เครื่องหมายถอดรากไปปุ๊บ อ้าว54 3คูณเท่าไหร่ครับ3คูณด้วย18ถูกไหมครับ รากที่3ของ3คูณด้วย3คูณด้วย6ถูกไหมครับฝึกแยกตัวประกอบให้คล่องนะรากที่3ของ3คูณด้วย3คูณด้วย3และคูณอีก2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นค่ารากที่3ครับ ครบ3ตัวแล้วดึงออกมาได้เป็น3รากที่3ของ2ไม่ยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครูพูดตามตรงว่านะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากทำความเข้าใจยากเนื่องจากว่านะครับเป็นเรื่องที่นักศึกษาต้องจำสูตรคูณให้ได้แม่นๆ นักศึกษาต้องนึกให้ออกว่าเลขตัวนี้เกิดจากอะไรนำมาคูณกันนะครับและที่สำคัญคือในชีวิตประจำวันเนี่ยจะหาได้ยากนะครับแต่ในการเรียนในลำดับขั้นที่สูงต่อๆไปเนี่ยนักศึกษาต้องเจอและเจอเยอะมากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้นักศึกษาท่องจำนะครับสูตรคูณนะครับตัวคูณที่ครูให้นักศึกษาจำนะครับคงไม่ยากเท่าไหร่นะครับท่องวันละนิดวันละหน่อยก็ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจบสุดท้ายครูอยากสรุปและเน้นย้ำนิดนึงว่านะครับค่ารากที่2คืออะไรครับ ค่ารากที่2ก็คือการหาจำนวนตัวเลข2จำนวน อะไรก็ได้ที่มันเหมือนกันมาคูณกันแล้วได้เลขตัวที่เรากำหนดให้ เลขที่เป็นคำตอบนะครับตัวนี้เราเรียกว่าค่ารากที่2เพราะฉะนั้นค่าของ a ตัวนี้นะครับค่าของตัว2ตัวนี้อาจจะเป็นได้ทั้งบวก ได้ทั้งลบ จริงไหมครับ แต่ในการหาค่าเครื่องหมายรากที่2ที่ใส่เครื่องหมายรูทแบบนี้